สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรอุษาพาเพลิน เพิ่นถึงหวยหลายพี่น้องเอ้ยปู่ย่าให้ เด้อ เครื่อง ถวายปู่ย่า เอ็มร้อยห้าสิบ แล้วก็ข้าวแล้วก็หลายอย่าง ต้องนำถวายปู่กับย่าพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ตำหนักปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา บ้านทรายมูลจ้า สิ่งที่ เราได้ เราก็ต้องคืนปู่ย่าเฮา เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ยกมือ สาธุเอา สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรา เออ พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้สิ่งดีๆเข้า กลับไปสู่ครอบครัวเฮา กินบ่ให้บกยกบ่ให้เบิดให้มีแต่เพิ่มขึ้นพูนขึ้น จากช่องเพชรอุษาพาเพลินนำเสนอ อันนี้คือตำหนักพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา เด้อพี่น้อง เฮาได้แล้วเฮาก็ถวายเพิ่น แลกเอา สิ่งเราได้เราก็ต้อง คืนถวายท่านเพื่อ เฮาไปต่อเอาใหม่ ปู่ย่าเฮาสิได้ให้เฮา เครื่องบรรณาการ ยายก็ เครื่องบรรณาการเพื่อแลกเอา ได้มาแล้วก็ต้องเฮาเฮาก็ต้องให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครอยากได้ก็ บ่ว่าแต่อยากได้อยากละขอเพิ่นเด้พี่น้องขอแล้วก็ต้องให้ บ่ว่าเพิ่นให้แล้วก็บ่แม่นว่าบ่บ่คืนให้เพิ่น เพิ่นให้แล้วเราก็ต้องต่อ ต่อยอดมา ต่อโชคต่อลาภ ต่อสิ่งดีๆ ได้มาแล้วก็ต้องคืนท่าน แล้วก็ท่านก็ให้ใหม่ เพิ่นก็ให้เราใหม่ อย่าลืมติดตามช่องเพชรอุษาพาเพลินเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ เครื่องบรรณาการปู่ย่า เอาใดมา
โอ้ยนั่งแหละนั่งแหละ
จ้า
พอดีละอันทูบเบิดมันจะค่อยแม่มันได้แนวกินไม่กินน้ำไม่ได้เอ็มร้อยได้น้ำแม่ยายแปรกินน้ำซักซิด
ขนมไปลูกให้เต้า
ขนมไปเล็กน้อย เอาไปมาให้ยายแปร
ขนมให้ลูกให้หลานด้วย
กินน้ำ
เครื่องบรรณาการปู่ย่า ให้ท่านท่านก็จะให้เราค่ะ
เห็นคือว่าเฝ้าเฝ้ากัน
นี่ค่ะ
อีนี่มักบักกล้วยนี่ล่ะ
อัน แต่จอยแล้วเห็นโจมเห็นหนู อันได้ข้าวเหนียวเราอยากได้ข้าวเจ้า เอาไปเอามามุกเลยไปซีหอดเขาให้เรามันกล้วยตั้งแต่คนมาขอเขากิน
บอกเล่าในแม่เจ้าเจอไว้หยังคันเป็นข้าวเก้ามันกระดำตื้มแต่นี่มันกระดำอยู่แล้วว่าสัน ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานซอยกันตัวเป็นพี่น้องกันสัน คนเฮากันว่าเป็นพี่น้องกันบ่เคยคบกันมาบ่พ้อกันเด้ปูว่า
ของของพี่บ่าวพวก
<laughs> พ่อป่านกันละ พ่อป่านกันเลย
ว่ารวมกันเลยก็แยกของอ่ะ
เออจักสมกับไผล่ะเนาะ ผู้ซื้อกับผู้อันนั่นน่ะก็
อ่า กายวาจากิตังอหังวันทานาคาปุติติโตวิธิเทวปุจมิกายวาจากิตังอหังวันทานาคาปุติติโตวิธิเทวปุจมิกายวาจากิตังอหังวันทานาคา
เพิ่นได้โชคใหญ่จ้ะพี่น้อง
โตวิธิเทวปุจมิ
ผู้อยากได้ผู้อยากได้โชคลาภก้อนใหญ่ก็แวะมาเด้อกราบไหว้
ปุตตกามวลเทปุตังปุตตกามวลเทนาคา กายเยกายายายาเทวนังกตังภวาอิปิโสภควายามาลาคามา
ที่นี่คือ ตำหนักปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
ท้าวเวสสวรรณโนมรณังสุขังอหังสุกโตนะโมพุทธายา
แม่ย่าอุมาเทวี ขอให้ปู่ย่าลงมารับเอาเด้อเจ้าค่ะ
บ่ยามาซอยกว่าแม่อันนี้มันบ่อยู่
เอาปักเลยปักเลย
โอ้ย
ปักเลยจ้า ปักเลย อืม
สาธุเด้อผู้ขาบายควงเด้
ปักสามทีเลยยาย
อเจ้า
เอาไปไปปักข้างนอกมานี่
จ้าพี่ จ้าจ้า
อย่าเป่าอย่าเป่าไปไปไปข้างหลังคุณยาย
แซ่บจ้าหวาน จ้า
เลขสามตัวบ่
บาทสั่น
อืม ขอให้โชคๆหมานๆเบิดมื้อเบิดเว็นตลอดไปเด้อลูกหลานปู่ย่าก็ได้ กุมารลูกๆที่อยู่นี่ มีเครื่องบรรณาการทุกอย่างน้ำแดงน้ำเขียว เอ็มร้อยห้าสิบขนมข้าวทุกอย่างเลย รับเอาเด้อ รับแล้วก็ขอให้คนที่ถูกแล้วก็ถูกต่อ
สาธุ
ขอให้โชคโชคหมันหมันร่ำรวย
ผู้บูชาผู้ถวายมันมาเด้อให้ข้าเจ้าหมาน
ให้เข้าทุกงวดทุกรอบทุกรอบ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังเข้าทุกรอบ
ข้าเจ้ามีความสุขความเจริญให้ข้าเจ้าได้เพิ่มได้
ให้เอฟ ซีได้น้ำพร้อมเด้อ
เพิ่มได้พูนอีกเด้อปู่ก็ได้ยากก็ได้
ยกมือ สาธุเอาเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องทั้งหลาย พี่ๆน้องๆที่เบิ่งคลิปแล้วก็ยกมือสาธุเอาขอให้โชคหมานนำกันเด้อ
เจ้าได้อีกต่อไป
อันนี้เป็นการต่อยอดค่ะ ถูกแล้วก็ต่อยอด เพื่อให้ได้อีก
ลูกหลานเจ้าให้ละอยู่ดีไม่แห้งให้ล่างผู้คนไหวให้ละให้ได้
อืม ให้ร่างผู้คนไหวให้ได้ทุกคนนั่นล่ะ
ได้หลายๆให้ลูกหลานผู้ไหวจุดธูปจุดเทียนให้ได้น้ำเด้อปู่
ให้โชคให้หมานทุกคน อืม ให้ได้ทุกคนเลย
ได้น้ำเด้อย่า
ปู่ย่ากุมารพร้อม
ได้ก็เจ้า
ให้โชคโชคหมานหมาน
ผู้ไหวยา
ให้ถือกผู้ใดก็ให้ถือก ให้ร่างปู่ร่างย่าเพิ่นถือก เพิ่นได้แล้วก็ให้มันถือกได้อีก ได้หลายเท่าใดก็ให้ได้หลายเพิ่ม ต่อยอดเป็นการต่อยอด การต่อยอดต่อโชคต่อลาภ ดึงโชคลาภเข้ามาเพื่อได้มาเราก็แลกเอากับเพิ่น อันนี้เป็นการแลก และเป็นการเบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์เมืองบาดาล เบิกทรัพย์ลูกๆกุมารที่อยู่นี่ ซอยเด้อลูกเอ้ย ซอยพี่น้องเฮาผู้ใดกดเบิ่งก็ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำกันขอให้ร่างเพิ่นถูกเท่านี้ก็ขอให้ถูกหลายกว่าเก่า ให้ได้หลายๆแสนให้ได้หลายๆล้านขึ้นมา ขอให้มีความสุขความเจริญ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมเด้อกดติดตามให้นำแหน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า